สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่า The Energy นะอ่าเขาเรียกว่า The Energy Seaside City นะครับ ซึ่งอยู่ที่ บริเวณชายหาดชะอำนะ ตรงนี้มันเป็นคอนโดอ่าเขาเรียกว่าคอนโดสไตล์มัลดีฟนะครับ เป็นที่พักที่เงียบสงบแล้วก็สวยงามมาก ๆ เลยนะ ตอนนี้อย่างเห็นข้างหลังผมเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากนะครับ ในโครงการเนี่ยมีสองเฟสโอ้โหใหญ่มากเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปดูนะ ที่นี่นะครับ คอนโดสไตล์มัลดีฟนะ อยู่ที่บริเวณชายหาดชะอำนะครับผมพื้นที่คร่าวๆเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไร่นะครับ ซึ่งใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนค่อยๆ พาไปชมแต่ละสถานที่ของที่นี่นะครับ เป็น เป็นสถานที่พักผ่อนที่เงียบสงบสวยนะครับ แล้วก็สงบมากๆอ่ะก็คือว่านี่ขนาดช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับ คนยังน้อยเลยเพราะมันเป็นส่วนมีมีความเป็นส่วนตัวนะครับ จะเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปชมค่อยๆ ไปชมทีละส่วนทีละเฟส The Energy Seaside City ครับ
OHMSHOWstudio.
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับที่ The Energy หัวหิน จี พี เอส บอกว่าอยู่ข้างหน้านี้แล้วหน้าอันนี้ป่ะแม่เขียวๆนี่ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะวะ
ใช่ครับนี่ไงมีป้าย
นี่ไงป้ายป้ายมาแล้วป้ายเห็นป้ายแล้ว
ป้ายแล้วนะคะ นี่
นี่ไง The Energy เข้าไหนวะถึงแล้วแวะชมคอนโดหรูติดทะเลพร้อมอยู่เหลือ หนึ่งจุดเก้า ล้านเองเหรอแม่ หนึ่งจุดเก้า ล้านเองเอาเลยป่ะซื้อเลยป่ะ
เอาไปสอง
<laughs> นี่ไงคอนโดติดทะเล The Energy ถึงแล้วแทนโห ดูป้ายทางเข้าซะหน่อยครับ นี่เห็นไหมเห็นโดมไหมให้เห็นโดมหน่อยโห
โอ้ my god
มีพี่รอพออยู่ด้วย
ระบบรักษาความปลอดภัย
เฮ้ยแม่มีโทรศัพท์มาเช็คอินภาชนะป่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ มาตรการป้องกัน
โอ้ยดูตึกดิ
เหมือนเขามาเมืองอะไรสักอย่างเลย
เข้ามาในนี้นี่เหมือนเป็นประมาณเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยแต่ว่าเดี๋ยวของนิติเรานี่เราตรงเข้าไปได้เลยใช่ไหม
ใช่
ตรงเข้าไปเลยนะครับกลับเข้ามาถ้าเกิดว่าจะไปที่นิตินะครับใครที่เข้ามาแล้วมาเอากุญแจนะเข้า ตรงเข้าไปได้เลยนะครับมันมีวงเวียนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ
นี่
มันก็ไม่เกิดประตรงออกเยื้องๆหน่อย
ไปทาง นี่ค่ะ
ไปทางขวาอย่างเงี้ยนะครับ
เลี้ยวซ้าย
โห ดูดิ ยังกับแบบ เข้ามาที่ไอ้เมืองต้องห้ามที่ประเทศจีนอ่ะที่มันเป็นลานกว้างๆ
นิติจะอยู่ข้างหน้านี้นะคะ
อ่านิติอยู่งานนั้นเล็กๆเอง
นี่นะคะ นิติ เอ่อ
นิติเป็นเป็นเป็น service center นะครับ มามาติดต่อห้องพักอะไรอย่างเงี้ยรับกุญแจนะ
รับกุญแจ
เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายของนิตินะครับ ก็จะเป็น ร้านอาหารนะ เขาบอกว่าราคาไม่แพงดูก็ส่งเมนูมาให้เราดูนะครับ ราคาไม่แพงเลย แล้วก็ส่งส่งถึงห้องพักได้เลยนะครับนี่ครับครัวเจ๊สาวซีฟู้ดนี่ให้ดูใกล้ๆอ๋อเดี๋ยวเกียร์เข้าไปด้วยใช่ไหมเข้าไปดูอาหารนะ
รสชาติก็ พอเข้าไปหน่อยเข้าไปเลยค่ะ เก๋จะเข้าไป พอ
ไปพอเราออกมาจากนิติแล้วก็ ตรงไปทางนี้ตรงไปทางตึกสูงๆอย่างนี้นะครับ ตรงไปก่อนคือตรงนี้ทางด้านนี้มันก็จะเป็นที่พักที่มันเป็นห้องห้องเป็นตึกเป็นคอนโดนะระหว่างตึกเนี้ยมันก็จะมีสระว่ายน้ำทุกตึกเลยนะครับ สระว่ายน้ำสวยใหญ่ด้วยนะมันจะมีชื่อเขาอยู่เนี่ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ยราช
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์นะครับ เราก็ตรงไปเลย ตรงมาเจอ
ทางอันนี้จะเป็นทางไปบีชนะคะทางไป
เออ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทางซ้ายทางซ้ายมือนี่มีนี่ครับเป็นหอหอเขาเรียกอะไรนะแม่
หอเหมือนเหมือนหอพระอะค่ะ
พระ อ่าเป็นเป็นเป็น เป็นหอข้างในมีพระมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับทางนี้นะแล้วทางไปทางซ้ายมือนี้ก็จะเข้าไปอีกโซนหนึ่งตรงนี้เป็นเฟสสองเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่เป็นคอนโดเป็นห้องเป็นเป็นตึกแปดชั้นนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนของกาลปะพฤกษ์นี่นะครับ The Energy โซนกาลปะพฤกษ์นะห้องพักโซนนี้จะนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์มัลดีฟนะครับก็คือเป็นห้องพักที่อยู่ท่ามกลางสระน้ำเลยนะครับแล้วก็เห็น เห็นวิวของทะเลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะเลี้ยววันนี้ก็เจอทะเลแล้ว นี่ครับทะเลอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวเราพักห้องนี้ห้องนี้อะไรนะกาลปะพฤกษ์แปดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่ตึก
นี่อยู่ติดทะเลเลย
อยู่อาคารแรกเลย
โอเค ไปถึงทะเลแล้ว
อ๋อ ขี่เลย
ปวดฉี่เลยไกด์ฉี่เลย มาเดี๋ยวไปห้องพักก่อนเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกัน โอ้ดูตรงนี้สิครับ
แตะการ์ดก่อน
นี่เห็นไหม
การประพฤกษ์แปด ไหนอะ
นี่ไงคีย์การ์ดขวามือเนี่ย ไป
เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวไปไขห้องให้ก่อน
ห้อง
ห้องสองนี่ ห้องนี้
ห้อง เอ สอง อันนี้มันเล็กไป เข้าห้องแล้ว
เปิดไฟ
เปิดไฟเลย นี่ห้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ๋อนี่ตรงนี้ซิงค์ล้างจานเข้ามาเจอซิงค์ล้างจานก่อน
ไกด์รีวิวก่อน
นี่อุปกรณ์ครัวตรงนี้นะครับ เข้ามา นี่เห็นไหมเข้ามาตรงนี้เลย นี่นี่ประตูห้องเข้ามาอย่างนี้นะ นี่มีครบเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย อ่าโต๊ะนี่เขาคว่ำโต๊ะเอาไว้ของขวามือตรงนี้นี่มีห้องนอน อันนี้ห้องนอนนะครับผ้าม่านห้องนอนมีอะไรมั่งทีวีแอร์ตู้เย็นครบ อ่าตรงนี้โต๊ะเครื่องแป้งมีห้องน้ำตรงนี้ ว้าวห้องน้ำห้องอาบน้ำตรงนี้นะครับ นี่ห้องน้ำห้องน้ำสวยสะอาดมาก นี่ห้องนอนนะตรงนี้ห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้ห้องรับแขก ห้องรับแขกมองเห็นวิวสระน้ำตรงนี้เลย ไกด์เห็นว่า สวยมากมีสระว่ายน้ำด้วย อ่าอันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่ง อ่าตรงนี้เป็นห้องหนึ่งโหนี่ต้องกี่เตียงเนี่ย ข้างล่างนี้ดึงออกมาได้ด้วยนะ เตียงเนี้ยนะ อันนี้ข้างบนแล้วข้างล่างนี้ดึงออกมาได้อีกเตียงหนึ่งนะครับ ตรงนี้อีกสองเตียงเตียงใหญ่ ตรงนี้ก็เปิดม่านไปก็สวยเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำของอีกห้องนอนหนึ่ง อืม โอเค สวยสะอาดมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดห้องน้ำเปิดม่านห้องนี้ดูหน่อย นั่นแทน ว้าว
Monster kill. Kill. Kill.
นี่ที่หลับที่นอนปูที่นอนเสริมนะครับ ปูได้เลยเต็มที่ นี่ตรงนี้ อ่า เดินออกไปข้างนอกนะ ก็เห็นเอาออกไงเนี่ยอ๋อออกงี้ นี่เดินออกมา ดูนะครับ นี่แล้วมีทะเลอยู่ด้านนี้เลย เห็นไหมโอ้โหโคตรสวยเลยอะครับ สวยมากสวยมาก อ่าโอเค อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ พาไปชมนะ พื้นที่นะครับใน Energy Seaside City แห่งนี้นะ เป็นอาณาจักรที่มันโหแบบโคตรใหญ่เลยขออนุญาตพูดเลยนะว่ามันใหญ่มากนะครับ ยิ่งใหญ่มากเหมือนกับเข้ามาอยู่ในเมืองเมืองนึงเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พยายามให้ได้ให้ให้ได้เยอะที่สุดก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า จะไปด้วยการวิ่งอ่าเพราะว่าผมเป็นคนวิ่งออกกำลังอยู่แล้วนะ ก็พอดีเจ็บหลังอยู่ไม่ได้วิ่งมานานแล้ว มาถึงตรงนี้ก็ขอวิ่งสักหน่อยนะ เดี๋ยวจะวิ่งพาไปดูตั้งแต่ปากทางเข้ามาเลยนะครับ ก็ค่อยๆแนะนำไปทีละสถานที่ไปเรื่อยๆนะ โอเคครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ทางด้านหน้านะ ทางด้านหน้าทางเข้านะครับ ซึ่งมันเป็นบริเวณตรงนี้นะ มันเป็น sport complex นะครับ เป็น sport complex ที่เป็นศูนย์รวมสถานที่ออกกำลังนะ มีทั้งโยนโบนะครับ มีฟิตเนส มีโหเยอะแยะหมดเลยในพื้นที่ทั้งหมดเขาบอกประมาณหมื่นตารางเมตรมั้งนะครับ ข้างในเนี้ยคือใหญ่มาก มันมีหลายชั้นด้วยไง นี่ดูนะด้านหลังผมนะ เห็นไหม อ่านี่นะครับ เป็น sport complex เนี่ยดูด้านนี้ โอ้ข้างในนี้ใหญ่มากแต่ผมขี้เกียจพาเข้าไปดูนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องพาไปดูอีกหลายที่นะครับข้างใน ในส่วนของที่เป็นอาคารเป็นเฟสหนึ่งนะมันจะมีโหมีทั้งหมดหกโซนอ่ะมีสระว่ายน้ำใหญ่ๆอีกหกสระนะครับ ที่เฟสสองจะมีสระใหญ่อีกหนึ่งสระนะครับเป็นเป็นที่พักแบบสไตล์มัลดีฟนะส่วนที่ที่เฟสหนึ่งนะจะเป็นอาคารเป็นคอนโดเขาเรียกว่าอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วเออนะครับเดี๋ยวพาไปดูนี่อยู่ด้านหน้าแล้วผมวิ่งจากผมวิ่งจากระยะทางจากชายหาดออกมาถึงด้านหน้าถนนตรงนี้ก็ไม่ถึงโลนะประมาณเก้า เก้า เก้า เก้าร้อยเมตรนะประมาณมันขึ้นอยู่ประมาณประมาณเก้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่แล้วส่วนถัดจากประตูเข้านะตอนนี้ก็กำลังจะทำเป็นโรงแรมห้าดาวนะครับ นี่โรงแรมโรงแรมห้าดาวติดถนนใหญ่เลยนะครับกำลังจะทำแล้วก็เป็นเป็นรีสอร์ทน่าจะแบบรองรับประเภทที่แบบมาเป็นหมู่คณะอะไรแบบนี้นะครับจัดสัมมนาอะไรแบบนี้นะเออก็มาอยู่ที่นี่ได้ด้วยใหญ่โตมโหฬารมาก อ่าตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะครับเป็นเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าโซนแสงจันทร์นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยตึกแสงจันทร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะหกอะไรแบบนี้นะครับน่าจะมีประมาณโซนหนึ่งน่าจะมีประมาณหกตึก ตึกหนึ่งก็แปดชั้นนะครับ นี่พาเข้าประตูมาเห็นไหม ก็จะเป็นส่วนกลางนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำที่เป็นสระเด็กนะตรงนี้น่าจะเป็นน้ำพุนะ จะมีสระเด็กสระผู้ใหญ่นะครับ ดูสระยาวมากแต่วันวันนี้วันเสาร์ วันเสาร์นะแต่ว่าค่อนข้างเงียบๆหน่อย ก็มีคนเล่นอยู่เหมือนกันนะตรงนู้นนะครับ ทางด้านปลายปลาย อันนี้โซนแสงจันทร์ นี่ตรงนี้เป็นสระเด็กนี่สระเด็กตื้นๆเลยนะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ค่อยมีเด็กมาเล่นเท่าไหร่สระผู้ใหญ่อยู่ข้างในนู้นนะครับ เงียบสงบมาก อ่านี่ก็จะเป็นโซนกฤษณานะครับผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกับทางที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าโซน อ่าอะไรอะเมื่อกี้นี้แสงจันทร์ใช่ไหมเออนี่ก็อีกโซนหนึ่งนะหน้าตาก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ ในส่วนของสระอะไรอย่างเงี้ยนะ เงียบๆนะครับไม่ค่อยมีคนเล่นไม่ค่อยมีคนอยู่เท่าไหร่ มันมาเจอกับเจอกับพอดีกับช่วงโควิดด้วยมั้งครับมันก็เลยแบบค่อนข้างเงียบนิดนึง นี่ก็เป็นสระเด็กผมว่าสระก็น่าจะออกแบบมาเหมือนกันนะน่าจะคล้ายๆกันนะครับ แต่เนี้ยดูแล้วเหมือนมันเล็กกว่าตรงนั้นหน่อยนึง อ่านี่น่าจะเป็นเหมือนเป็นสระลึกหน่อยนะฮะเป็นสระผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ อ่าแต่ก็ต่างๆกันบ้างเหมือนกันนะต่างกันนิดหน่อยนะ ในส่วนของสระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนอื่นต่อ นะครับมาถึงโซนนี้แล้วนะผมก็ว่า หน้าตาของส่วนกลางก็น่าจะคล้ายๆกันหรือแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยกันแล้วกันนะครับนี่คือเราเดินย้อนกลับมาทางนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเออมันก็เป็นเป็นทางเข้าปกติเราจะเข้าทางปากทางเข้าทางนู้นมาใช่ไหมอันนี้เราเปลี่ยนมาเข้าทางนี้มันก็เหมือนกันแหละนะครับผมว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งมาให้ดูกันแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งของด้านที่มันไม่ได้เป็นสระว่ายน้ำเนี่ยเห็นไหม จะถูกประกบคู่ด้วยลานจอดรถนะครับทางด้านข้างของคอนโดเขาแบบนี้เห็นไหมเออ คืออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเป็นพื้นที่สระว่ายน้ำนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคอนโดประกบคู่เป็นคู่ๆไปแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสระว่ายน้ำก็จะมีหกสระนะครับ ส่วนโซนทั้งหมดก็จะมีหกโซน อาคารเป็นตึกแปดชั้นเลยนะครับเป็นคอนโดนะอยู่กันแบบนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าสระว่ายน้ำส่วนกลางแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นโซนของราชพฤกษ์นะครับผม ตรงนี้นะครับถัดจากโซนราชพฤกษ์มานะจะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับด้านในจะมีองค์พระใหญ่อยู่นะนี่จะมีหอนาฬิกาอะไรตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงที่พักแล้วใกล้ๆจะถึงโซนที่เป็นบีชโซนที่เป็นทะเลแล้วนะครับ พอเข้ามาตรงนี้เป็นเป็นเฟสสองก็เนี่ยก็จะมีป้าย นะครับ The Energy ตรงนี้เป็นป้ายใหญ่นะ ก่อนที่จะเลี้ยวไปรีสอร์ทเดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมก่อนนะครับเป็นไงบ้างครับ คือเขาพอผมเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันมันขนลุกกันนะเออรู้สึกว่ามันร่มเย็นมากเลยนะครับท่านใดนี้นะครับ ก็เขาทำเป็นองค์พระประธานไว้สำหรับ ให้ลูกบ้านนะได้เข้ามากราบไหว้บูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพื้นที่นะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไปกราบไหว้ซะหน่อยนะครับ ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อนะเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ผมว่ามันจะรีวิวไงมันก็คงไม่ ไม่หมดหรอก <laughs> ไม่ครบหรอกมันใหญ่มากนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบไร่อะนะครับโอ้โหโซนข้างหน้านั้นผมก็ข้ามมาแล้วประมาณประมาณสอง สองโซนนะที่เป็นโซนส่วนกลางที่เป็นสระนะครับ ไม่ได้เข้าไปเพราะมันอยู่ทางขวามือผมก็เลาะทางด้านซ้ายมือเข้ามานะมาถึงตรงบริเวณหาดนะครับแล้วก็ตรงเฟสสองแหละ เดี๋ยวไปกันต่อ อ่าจริงๆแล้วครับทะเลนะครับชายหาดจะต้องไปทางนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาเลาะอ้อมไปทางด้านนี้ก่อนนะไปดูไอเฟสหนึ่งแล้วก็ส่วนอาคารที่เป็นคอนโดด้านหลังนู้นก่อนนะครับจะพาไปดู อ่ามาถึงตรงนี้นะครับเป็นสระ เป็นสระกลางนะสระใหญ่ของโซนเฟสสองนะครับ นี่ทางด้านนี้เห็นไหมเออแต่เขาไม่ได้เปิดสไลเดอร์ให้ว่ะ นี่มันมีเรือแล้วมีสไลเดอร์ให้ตรงนี้ด้วยนะหรือว่าคนไม่เยอะไงก็ไม่รู้นะครับ นี่เป็น The Energy ตรงนี้เห็นไหม นี่ครับ มีดอกเห็ด จริงๆถ้าเปิดน้ำพุบนดอกเห็ดอะไรเงี้ยก็สวยนะแล้วก็เปิดน้ำพุที่สไลเดอร์ครับสวย ก็คือตรงนี้นะเป็นนี่เห็นไหม เป็นคอนโดตรงนี้นะครับ แปดชั้นเหมือนกันมีอยู่สองตึกมั้งนะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นที่บอกว่าเป็นสไตล์มัลดีฟก็คือเป็นคอนโดที่อยู่ตรงกลางสระน้ำเลยนะครับ นี่ตรงนี้มาด้านหน้านู้นเป็นทะเลเลยเห็นไหมเห็นทะเลด้านหน้านู้นไหมครับ อ่านี่เป็นสระที่มีสไลเดอร์นะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้สไลเดอร์สไลเดอร์ นี่เห็นไหมครับว้าสไลเดอร์อยู่บนเรือเลยนะครับ แล้วก็มีครอบครัวหนึ่งมาเล่นน้ำอยู่ สระสระตรงส่วนของเฟสสองนี้มันจะออกเป็นแนวเป็นชายหาดหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้เป็นสระยาวๆเหมือนในโซนในโซนของเฟสหนึ่งตรงนู้นเขานะที่เป็นคอนโดนะครับมันจะเป็นยาวๆตรงนี้นะตรงนี้จะมันจะตื้นๆหน่อยเป็นสระเด็กนะครับตรงนี้ตื้นๆหน่อยเห็นสะพานที่กั้นอยู่ตรงนั้นนะครับที่ผมไปถ่ายอธิบายตอนแรกนะ เออจะกั้นน้ำอยู่แล้วก็ด้านหลังก็จะลึกลงมานิดนึงนะครับแต่ถ้าผู้ใหญ่ก็อยู่ประมาณเอวเองนะเออผู้ใหญ่ประมาณเมตรหนึ่งอะประมาณหน้าความลึกน่าจะประมาณเมตรยี่สิบนะครับสระ อ่าโซนตรงจุดนี้นะตรงตรงจุดนี้ก็จะเป็นสุดแล้วนะครับสุดของ ของพื้นที่ทางด้านปีกซ้ายของรีสอร์ทนะครับก็จะมาสุดตรงนี้ด้านหน้าด้านหน้านู้นหลังตึกนั้นก็คือทะเลแล้วเป็นชายหาดแล้วนะครับ คือสุดทางด้านปีกซ้ายถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าชายชายหาดหันหน้าเข้าทะเลเนี่ย ก็คือทางเนี้ยอยู่อยู่ซ้ายสุดแล้วนะครับปีกซ้ายสุดก็คือจะหมดแค่นี้นะครับ ทางด้านขวาทางนี้ก็เป็นโซนเฟสสองนะที่เป็นที่เป็นไอเขาเรียกว่า โซนมัลดีฟส์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองพาเดินทะลุมาตรงนี้ดู อ๋อเดินมาทางซ้ายสุดทางนี้มันก็มีทางเดินออกมาชายหาดได้เหมือนกันนะเออทางปีกซ้ายสุดของรีสอร์ทก็เป็นทางเดินเล็กๆทางนี้ออกเลาะออกไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปที่ห้องพักของผมจะอยู่ตึกแปดเป็นกัลปพฤกษ์แปดนะไอโซนเฟสสองตรงนี้เขาเรียกว่าโซนกัลปพฤกษ์นะครับ เนี่ยเดินมาเลยนะคุณมันใหญ่มากอ่ะ <laughs> กว้างใหญ่มากเลยนะครับ มาดูนี่ออกมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมาถึงจุดที่ผม แนะนำออกมาแนะนำตัวตอนแรกนะสะพานเนี้ยฮะสะพานใหญ่เนี้ยมันจะกั้นระหว่างน้ำลึกกับน้ำตื้นอยู่นะครับ อ่าเห็นไหมนี่เราก็มาถึงตรงนี้แล้ว นี่นี่มาถึงนี่แล้วเห็นไหม อ่าโอเคนะครับหลุดจากองค์พระทางด้านขวามือผมทางด้านนี้นะองค์พระมานะตรงมาทางด้านนี้นะครับแล้วมาเลี้ยวขวานี้ก็เป็นทะเลแล้วเป็นในส่วนของบีชนะครับเป็นของทะเลโซนบ้านที่เป็นกระปะพฤกษ์โซนตรงนี้นะเนี่ยนิดเดียวเป็นทะเลแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาไปดูนะ แต่ว่าก็คงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับจากจากจากก่อนหน้านี้ที่ผมพาไปดูตอนแรกนะเออสวยๆนะช่วงเย็นเนี่ยคนเยอะมากเลยเห็นรถมารถจอดเต็มเลยตอนแรกผมมานี่ไม่มีรถเลยนะครับ ตอนนี้รถจอดเต็มเลยนะที่ชายหาดก็คนก็น่าจะเยอะนะ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับบริเวณตึกตรงนี้นะเขาเรียกว่าโซนของกาลปะพฤกษ์แปดนะครับตรงนี้เป็นโซนกาลปะพฤกษ์แปดที่ผมพักนะครับซึ่งมันก็อยู่ติดกับทะเลทางด้านหลังนี้เลยนะค่อยๆตามมานะครับทะเลอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆนะครับ เดินลงมาได้เลยแล้วก็ช่วงประมาณช่วงเย็นเนี่ยครับเขาจะเปิดเป็นคลับเล็กๆให้นะมีร้านอาหารมีน้ำมีอะไรขายนะครับแล้วก็มีที่นั่งนะครับอยู่ที่ริมทะเลเลยโหสวยมากเลยครับเดี๋ยวตามผมมาดูนะ อ่าเห็นไหมครับ ลองแพนกล้องดูนะครับสวยมากเลยนะ ตรงนี้จะมีเรือสปีดโบ๊ทให้นะครับมีการเปิดเพลงเปิดเพลงเบาๆนะครับบริเวณคลับมีคลับเล็กๆให้แล้วก็มีจุดถ่ายรูปแบบว่าสวยๆเยอะแยะมากเลยนะครับหน้าหาดตรงนี้ประมาณสี่ร้อยเมตรนะ เป็นหาดส่วนตัวของเขาเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับมีจุด มีจุดนั่งถ่ายรูปแล้วก็จุดนั่งรับประทานอาหารเย็นที่ริมชายหาดตรงนี้เลยนะครับสวยมาก นอนนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับตอนช่วงอันนี้ค่ำคืนแล้วนะเออข้างหลังผมนี่ก็คือเป็นชายหาดนะครับ เขาก็เขาก็จะเปิดบริเวณชายหาดนี้ให้มานั่งเล่นได้นะครับ จนถึงประมาณสี่ทุ่มนะ ก็มีคนมานั่งเล่นเขาเขาจะมีร้านอาหารเล็กๆอยู่ตรงทางลงชายหาดนะครับ ก็บริการเครื่องดื่มแล้วก็เป็นของหวานมีไอติมอะไรพวกนี้ด้วยนะเอออร่อยดีนะครับ ก็ตอนเนี้ยก็มาเดินเล่นกันกลางคืนเขาบอกจะปิดเปิดหาดถึง
สี่ทุ่ม
ประมาณสี่ทุ่มครับ
อ่าแต่ร้านอาหารขายถึงสามทุ่ม
เออตอนนี้ก็ยังมีคนนั่งก็ยังมีคนนั่งเล่นอะไรอยู่เลยนะกลางคืนข้างล่างคือเขาจัดสถานที่สำหรับนั่งตรงบริเวณชายหาดได้ดีมากๆเลยครับคือบรรยากาศที่นี่สุดยอดมากๆเลยนะครับเออตอนนี้ก็นั่งชิลนั่งเล่นกันที่ชายหาดกันก่อนเนี่ยคือก็ทำที่ถ่ายรูปไว้เยอะแยะไปหมดเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะเออเนี่ยดูเด็ดเต็มไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวมาถ่ายรูปละเอียดละเอียดให้ดูกันอีกทีนะที่ชายหาดนะครับ อ่าก็โอเคนะครับกับทริปนะครับกับสถานที่ที่นี่นะอ่าที่นี่คือนะครับ The Energy Seaside City นะครับอยู่อยู่ที่ชะอำนะจริงๆแล้วอยู่ในหาดชะอำอะครับแต่ว่าบางบางทีเขาจะเรียกที่นี่ว่าอ่า The Energy หัวหินนะครับคือเขาอาจจะต้องการใช้ชื่อหัวหินเพื่อ ในการดึงลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือสรุปนะครับที่นี่นะถ้าคะแนนเต็มสิบนะ ผมก็ให้เก้าเลยอะครับเออก็ให้เก้าเลยนะ ก็คือมันคนที่ชอบความเงียบสงบนะครับความเงียบสงบความเป็นส่วนตัวนะ วิวสวยนะครับบ้านพักสะอาดนะครับเพราะตรงตรงนี้มันเป็นคอนโดอ่ะมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้เป็นรีสอร์ทนะครับมันเป็นคอนโดที่เจ้าของเขาซื้อไว้แล้วก็มาให้เช่าเนี่ยมันก็จะมีแม่บ้านทำความสะอาดอะไรแบบนี้อยู่แต่ว่าสถานที่มันก็ยังใหม่อยู่ด้วยแหละนะครับมันก็เลยเลยยังดูสะอาดอยู่ห้องหับอะไรพวกนี้ยังดูสะอาดอยู่นะครับ ถามว่าราคาแพงไหมผมว่ามันไม่แพงนะกับกับโซนเฟสสองที่มันเป็นที่มันเป็นห้องเป็นคอนโดสไตล์มัลดีฟตรงนี้นะซึ่งมันมีรอบล้อมนะครับห้อมล้อมไปด้วย สระน้ำนะ ก็คือเป็นบ้านที่อยู่ตรงกลางน้ำนะครับ แล้วก็มองไปหันไปทางนี้ก็เป็นทะเลแล้วนะครับ คือจริงๆแล้ววิวมันสวยมากเลยนะครับ ถามว่าตรงนี้มันก็มีหลายราคานะ ในส่วนของเฟสสองตรงนี้ที่เป็นห้องแบบขนาดสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วมีห้องรับแขกตรงกลางอ่ะ ก็เจ็ดแปดพันก็มีจนถึงหมื่นกว่าบาทก็มีแล้วแต่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าถ้าหารหารกันมากันหลายๆคนเนี่ย มันก็มันก็คุ้มนะเหลือแค่คนไม่กี่บาทใช่ไหมครับ ส่วนว่าถ้าเกิดว่าเป็นคอนโดที่มันเป็นเป็นห้องพักเป็นอาคาร เป็นอาคารที่เป็นตึกแปดชั้นทางด้านนู้นนะครับ มันก็เหลือแค่ประมาณคืนละพันกว่าบาทก็มีนะ เออ ผมก็ว่ามันก็โอเคอ่ะอาจจะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นห้องเป็นห้องคอนโดเป็นห้องเป็นห้อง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 ส่วนตัวเลยห้องห้องเดี่ยวอะไรแบบเนี้ยนะ ก็โอเคอย่างที่ผมบอกนะครับว่า มีถ้าคะแนนเต็มสิบผมว่าก็ยังให้เก้าอยู่นะครับที่นี่นะครับ ส่วนเดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปไหนก็เดี๋ยว ติดตามกันนะครับส่วนใครที่ชอบใครที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปก็ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เอาไว้ด้วยนะ จะได้ จะได้จะได้เวลามาหาทีหลังเดี๋ยวมันไม่เจอนะครับ กดแชร์ติดกันไว้ก่อน ติดกดแชร์ตามโซเชียลต่างๆกันเอาไว้ก่อน เพราะว่าผมเคยเกิดเจอกับตัวเองว่าเจอเคยเจอรีวิวดีๆ แล้วไม่ได้แชร์เก็บไว้ปรากฏว่าไปค้นหาอีกทีหาไม่เจอนะครับ เพราะว่า มันหลุดหายไปไหนไม่รู้เพราะฉะนั้นกดแชร์เก็บไว้หรือว่ากดไลค์ไว้ก็ได้มันก็จะแจ้งเตือนในใน YouTube เรานะครับว่าเออว่าเราวิดีโอที่เราชอบมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของคลังวิดีโอนะว่าเรากดไลค์วิดีโออะไรไว้บ้างนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะนะครับบ๊ายบายเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ